ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่กับงัวครับ อ่ายามมื้อเช้า บ่ทันตื่นครับตื่นสวยเพราะว่ากลางคืนนี่ ยุ่งอย่างหลายอย่างน้อย ก็เลยพากันมานั่งนอนพักผ่อนยามมื้อเช้าจังซี่ซุมื้อครับมื้อนี้วัน ที่สิบ เดือน เอ่อ เอ่อเดือนกันยายนนะครับเนาะเดือนนี้เดือนกันยายนที่สิบกันยาครับเวลาประมาณสามโมงเช้านี่ งัวป๋าโกนอน บ่ทันได้ตื่นครับ กินหญ้ามื้อคืนนี่ก็ย่างก็คืนบ่ค่อยได้นอนยุ่งหลายแต่ก็ย่างกินกินเฟี้ยงอยู่เบิดคืนนี่นะครับพี่น้อง นอน นะครับนี่คือ จังซี่ซุมื้อครับ นอนยามมื้อเช้าบ่ค่อยลุกง่ายหรอกครับเพราะว่า กลางคืนยุ่งหลาย ก็มาพักผ่อนยามมื้อเช้าเอาครับ ครับเน้นนอนกลางเว็นเอาครับ กลางเว็นก็สินอนพุ่นล่ะครับตื่นสวย นะครับนี่มาเบิ่งครับนี่ป๋าโก พามาเบิ่ง นอนร่วมกันเป็นหมู่จังซี่นะครับถือกันตัวครับว่าผม ฮักกันดี <laughs> เป็นลูกคอกเกิดมานํกันแตะโดนแหละครับอยู่นะครับ นี่ครับ น้องแก้ม อายุสิบเก้าเดือนนะครับถึงผสมซุปเปอร์เอ็กซ์ครับนี่ นะครับ ซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ ครับ มาบัดนี้ทยอยลุกแล้วครับบัดนี้ ทยอยลุกทยอยตื่นแล้วครับ อ่า ป๋าโกก็ขอฝากช่องหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามป๋าโกเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ป๋าโกเนี่ยด้วยครับ เห็นครับลูกระบาดนี่ทยอยลุกแล้ว มาเบิ่งนะครับบัดนี้ คลิปนี้ป๋าโกต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ เอาซ้ำนี้สักก่อนนะครับ